อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมหลังกับรายการหลัง ซี เอช วันนี้พบกับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคยครับผม อ่าคลิปนี้ก็มาตอกย้ำครับผมกับอ่าเพื่อนๆที่ขอ ระยะไกลมาเนาะกับปืนระยะไกลกับการเล่นที่เอ่อผมเองเนี่ยก็เอาปืนระยะไกลที่มีเนาะก็เอาดีที่สุดเท่าที่ผมมีครับผมเอามาให้เพื่อนๆดูกันอีกสักหนึ่งรอบหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยได้ลงคลิปของเพื่อนไปแล้วเนาะโอ้ไปคุ้มกันเพื่อนมาแล้วคราวนี้ผมจะเล่นเองเลยครับผมโดยมีนี่ครับผม นาตาชาครับผมอ่าหุ่นที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วเนาะเจ้านาตาชาตัวนี้ตอนนี้มี skin ใหม่นะใช้ทองเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมตัวนี้เนาะ จะเป็นสีนี้เลยเพิ่มเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะใช้เลยครับผมผมซื้อมาใส่เลยนี่ทองก็เก็บมานานก็ใช้กันแบบว่า ช่วงนี้ก็ใช้กันแบบไม่ได้ประหยัดเลยนะซื้อโน่นซื้อนี่ เพื่อทำให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผมเพื่อเพิ่มเลือดครับผม มาพร้อมกับปืนนี่ครับ ปืนขนาดเล็กยิงระยะไกลเนาะเลเวลเพิ่งเจ็ดเอง อาบาอาบาเลตครับผมอาบาเลตนะยิงนัดเดียว เป็นปืนระยะไกลกระสุนพลังงานครับผม ติดมาสองกระบอกและตามมาด้วยนี่ครับผมปืนที่หาซื้อได้ในตลาดในร้านค้าทั่วไปราคาไม่แพง อัปเกรดถึงเลเวลเจ็ดครับผม ผมจะอ่านยังไงดีเนี่ย เค เอ เอ็น จี คัง คังเดีย อ่ะอะไรประมาณนี้ครับผมคังเดียคังดาร์ตอะไรก็ว่าไปเนาะ รู้แต่ว่าเป็นปืนยิงกระสุนจุลศาสตร์ครับผมนัดเดียวเหมือนกันครับผม reload หกวินาที อ่า ตามมาด้วยครับผมเพื่อไม่ให้ เสียเวลาในการเล่นระยะไกลกับนี่ครับผมเจ้าฟอลคอนสายถึก มาพร้อมกับปืนระยะไกล นี่ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร damage หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย กันเลยทีเดียวเจ้าเทอร์บู เทอร์บูเชส เทอร์เทอร์บูเชสเนาะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ตัวนี้เป็นกระสุน พลังงานในเช่นเดียวกันครับผม ชาร์จเต็มที่ ยี่สิบสาม วินาทีครับ damage ที่แรงสุดๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่า คราวนี้ผมเล่นสายระยะไกลดูบ้างเนาะว่าเป็นยังไงทุกทีเนี่ยดูแต่เพื่อนเล่นนะปกติบอกได้เลยว่าผมไม่ถนัดนะเพื่อนๆแต่จะมาเล่นให้ดูกันเพื่อความสนุกสนานครับผมขำๆไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เหมือนเดิมครับ ปั๊บ ใส่บัฟครับผม นี่คราวนี้ผมจะมาเล่นในโหมดนี่ครับสุ่มเหมือนเดิมไม่เกี่ยงปะทงปะทะ เฮ้ยไม่ใช่ดิจะเป็นยึดจุดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราไม่เกี่ยงขออนุญาตเร่งเสียงในเกมครับผม เพื่อเพื่อนๆจะได้รับชม ได้เต็มอรรถรสนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูดิครับผม ว่าผมเนี่ย จะเล่นสายระยะไกลเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้โหแผนที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยครับผมเดี๋ยวผมจะ ใช้เจ้า เอ่อ ตัวนี้ก่อนเลยครับผม จะได้ยิงได้ไกลๆหน่อยเนาะ นี่ สายโหดกระโดดยิงครับผม ว่าไปนั่นเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจะโหดหรือเปล่า ยึดจุดสัญญาณครับเดี๋ยวเราไปหาที่ดีๆดูครับ ติดปืนน้ำแข็งมาด้วยนะ เอาไว้ระยะใกล้ครับผมเพื่อศัตรูบุกมาเนาะเดี๋ยวเราต้องรอดูครับ ใครโผล่มายึดจุดสัญญาณเราจะยิงให้แบบหัวทิ่มไปเลยนั่นว่าไปนั่นครับผม ตอนนี้เต็มแล้วครับผม เล็งยากเหมือนกันนะเพื่อน นี่ครับหอกบินอยู่ครับผมไม่กลัวครับผมยิงเลยไม่โดนครับผมโอ้โห ห่วยจริงๆครับผม เพื่อนเราแตกไปแล้วครับผม เราต้องหาจังหวะครับ มันดูยากครับผมวันนี้มันแดงไปหมดเลยครับผม แม่ รอชาร์จครับรอชาร์จครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดินออกมาเราจะยิง นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดูซิว่ามันจะแรงขนาดไหนครับผมโอ้โห โอ้โหโอ้โห ดูยากครับผม เราอยู่ที่ต่ำเนาะ แหม่ฮอกฮอกยีบินหน้ายิงจังเลยครับ เดี๋ยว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 เราต้องหา หาครับ แหมเดี๋ยวเดินออกมาอีกทีผมจะยิงให้ตัวเนี้ย เล่นยากครับ อันนี้นี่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 อ๋อเขาเดินหลบไปแล้วครับผม แหม ตรงนี้ครับลงโอ้โหบินไปแล้วอ้าว ไปซะแล้วยิงไม่ทันโอ้โหเนี่ยครับผมจากความที่เราไม่ชำนาญเนาะ เราก็ยิงไม่เคยทันครับผม ยิงครับ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหยิง สงสัยต้องไปซ้อมยิงมาใหม่เพื่อนๆ <laughs> โคตรขำเลยว่ะ คือประมาณว่าอะไรที่เราไม่ถนัดเนี่ยมันก็ไม่ถนัดจริงๆเนาะ เหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนๆเลยนะ ยิงจ่อๆครับผมนี่ ยิงจ่อๆครับผมกลางหลังเลยยุบหน่อยเดียวเองโอ้โหเรามีปืนนี่นะลืมไปครับเรามีปืนน้ำแข็งโอ้ อือหือ อือหือจับสัญญาณต่อครับนี่ครับ เราเล่นสาย damage มีปืนน้ำแข็ง ยิงผมหมอนี่ครับผม ยิงผมหมอเติมเลือดไว้ก่อนครับผมเพื่อความชัวร์อ้าวใครมายิงเราตรงนี้ยิงครับยิง ยิงหรอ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 มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วมายิงนี้ต้องช่วยเพื่อน ต้องช่วยเพื่อนกลับไปซะก่อนครับผม แม่เป็นอะไรที่แบบว่านะ คือมันก็อย่างนี้แหละครับผม นานๆจะเห็นผมเล่นแบบเก๊ๆกังๆสักที อืมอืมอืมใครมาตรงนี้ เดี๋ยวไปยิงหัวหลุด ยิงครับนี่ อือหือทำไม damage ไม่ขึ้นเลยเติมเลือดก่อนครับผม เดี๋ยวเล่นไม่ได้นานเนาะ อ๋อนี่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 ครับอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ยิงครับนี่ยิงใส่ ยิงใส่ยิงใส่ยิงใส่ครับยิงใส่ยิงใส่ ยิงใส่ยิงใส่ครับผม หัวที่ไหนอ่ะ ก็มาดิครับ ว่าไปนั่นเลยตัวเองไม่ตายครับแต่บอกตรงว่า damage เนี่ยแทบจะไม่มีครับขอแค่ชนะอย่างเดียว เราไม่อะไรมากมายครับ ทีมเรานำโอ้ยไม่นำนะครับเอาอย่างนี้ยิงโอ้โหโดนครับน่ะ เอาโดนอย่างนี้ครับ อย่างฮอกนี่ฮอกนี่ผมยิงสู้เลยนะผมไม่กลัวฮอกนะครับผม ตายก็เล่นใหม่ โอ้ยโดนยิงข้างล่างครับผม มา นาตาชามาบ้างครับผม แหม โอ้โหมี sniper อยู่ด้านล่างอีกตัวครับผมทีมเราก็เล่นระยะไกลเหมือนกันเนี่ย reload เก้าวินาทีครับผมเก้าหรือหกนะจำไม่ได้แล้ว ต้องลองครับยิงรัวๆเลยครับผม เสียงดังบุ้มบุ้ม เวลาเรายิงเนี่ยทำไมไม่มีเสียงเลยก็ไม่รู้ ยิงครับนี่โดนอ้าวเจ็บแล้วนะถึงจะยุบน้อยยิงอีกครับ ยิงอีก ปืนเราชาร์จใหม่ได้ครับ ยิงครับ ยิงครับ อย่าคิดว่าไม่เจ็บครับเจ็บครับผม เจ็บนะครับมาแล้วยิงครับผมนี่ครับ ยิงครับผมไม่ได้คิวไม่เป็นไรยิงไกลๆครับผม นี่ครับ เอาตัวนี้ตัวเดี๋ยวล็อกเป้าก่อน ยิง ยิงครับ ยิงครับผม นี่ครับยิงครับ ยิงครับ ไม่ต้องรอชาร์จกันเลยทีเดียวยิงแบบต่อเนื่องเลยนะ แหม ยิงเพื่อนเราครับผม เพื่อนเราก็ยังได้อยู่นะจุดสัญญาณก็สูสีเนาะอันนี้เรามาเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าอัปเกรดไม่เต็มที่ก็จะประมาณนี้แหละครับผมเพื่อนๆก็ต้องอดทนนิดนึงนะผมเองก็ยังตลกกับตัวเองเลย เราน่ะโอ้โห ยิงครับโดน โดนสองทีครับ โดนอีกทีครับผม เล่นอะไรที่แปลกๆนะเดี๋ยวถ้าเกิดมันก็สนุกดีไปอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมอัปเกรดสูงๆเนี่ย เมื่อไหร่เนี่ยก็คงนานนิดนึงครับผมโปรแกรมการอัปเดตเนี่ยอัปเกรดเนี่ยมันเยอะจริงๆครับผม เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นบ้างดีกว่าเอามาแล้วตัวนี้มาใกล้ๆแล้ว เอาโดนล็อกขาจากทางไหนเนี่ย ใครยิงขาเราเอ่ย แหม ยิงครับ ติด เนี่ยเห็นเราเป็น โอ้โห ยิงเรารัวๆครับผม เห็นเราเลือดน้อยครับผม โอ้ยิงโดนเราอีกแล้วแตก เอาละครับผม sniper ผมก็ตายไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราไปยึดจุดสัญญาณกันครับผม เรากำลังจะ เดี๋ยวเราจะแพ้ซะเนาะ แม่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย แพ้นี่ผมได้ที่โหลนะเนี่ย เสี่ยงมากๆเลยนะครับการได้ที่โหล ซึ่งแม่ ยิงครับ เสี่ยงมากๆเลยเล่นแบบไม่ถนัดแล้วเราได้ที่โหลเนี่ย แวบหายไปครับ อือหือ นี่ครับยิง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  ยิงครับ เรียบร้อย นี่ครับยิงตรงนู้นครับ อือหือ อื้อหือ ยิงให้หมดไปเลยครับ สัญญาณกลับมาสามจุดเหมือนเดิมครับผมนี่ใครมา ยิงครับ ยิงครับผม อื้อหือไม่โกงนะยิงแบบนี้ล่วงยังไอ้ตัวนี้ ไททันบนหัวล่วงยังเอ่ย อื้อหือ ผมเล่นแต่ละทีนี่ก็ลุ้นหน้าดูครับผมลุ้นกับตัวเองครับยิงครับ โผล่มาเป็นยิงครับ บล็อกขาเรียบร้อย ยิงครับผมอื้อหืออื้อหือไม่นอตไม่นอตครับผม อื้อหือมีเตรียมพลังงานมาหนึ่งอัน ใช้ไปก่อนครับ หลบครับ นี่ครับช่วยไมนอตยิงโอ้โหโอ้โห บินซะก่อนครับผม อะไรกันเนี่ยครับผม อะไรกันเนี่ยมันสงครามดูเดือดมากๆครับผม ยิงครับ หลบครับอือหือ แต่ครับผม โอ้โห สลิดลงไปครับ เราไปยึดจุดสัญญาณตรงกลางดีกว่าครับผมเอาเจ้าลิสไปเนี่ยเพื่อจะเพิ่มความทนทานเนาะเวลาเราเปิด skill แล้วจะได้ยืนยึดจุดสัญญาณตรงกลางได้ยาวๆถ้าเกิดเรามีโอกาสไปยึดนะ ต้องรอดูอีกทีครับผมตอนนี้สูสีมากๆนะ เราต้องช่วยเพื่อให้เต็มที่ครับผม จริงๆเนี่ยจะมารีวิวแบบเล่นระยะไกลยาวๆให้เพื่อนได้ดูเนาะ กะว่าสบายๆ ไปครับเปิด skill ใส่แล้วก็เปิดช็อตครับผมเปิดใส่ตรงนี้ครับ เวลาโดนยิงเราจะได้ไม่เสียหาย นี่ครับ ชาร์จไปครับ ชาร์จไปครับผม ชาร์จชาร์จใครยิงเพื่อนเรา ใครยิงเพื่อนเราครับไม่ยอมตอนนี้ได้มาแล้วครับผมเอ๊ะมีคนไปยึดจุดสัญญาณด้านหลังเราครับผม ใครอ่ะ นี่ครับ เปิดครับ เปิดให้อยู่ได้นานๆครับผม โอ้ยโดนยิงโดนยิง อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อื้อหือปืนปืนแตกครับผม อื้อหือยังยิงอยู่ อื้อหือแตก ไปครับผม ถึงเวลาแล้วที่เจ้าออหมิงที่จะมาพลิกสถานการณ์ให้เราครับผม ถ้าเราโซนได้โดยที่ไม่ให้คู่ต่อสู้มาเนี่ย เราก็จะมีโอกาสชนะครับผม อุ้ยเจ็ดร้อยครับ มองไม่ทันไม่ทันได้ดู ว่ามันเป็นระยะเจ็ดร้อยนะ เขามาแล้วครับของข้างหน้าไม่จับเป้า เราหน้า โดนครับ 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 แตก เขาบุกมาแล้วเพื่อนๆเขาบุกมาแล้ว ยิงครับ ยิงอยู่ ยิงอยู่ ยิงช่วยเต็มที่ครับผมไททันเกราะนี่เป็นอะไรที่ทนจริงๆครับ เพื่อนๆในหลุมยิงกันกระจายนะครับผม ตอนนี้ เข้าไปพัวพันครับผม โอ้ยยิงไม่โดน โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ คนละทีสองที แตก ยังมีครับ แตกครับผม ไปเลยเพื่อนๆยึดจุดสัญญาณเอาไว้ครับ เดี๋ยวผมจะคุ้มกันให้คุณเอง เรียบร้อยครับผม ชนะครับ โอ้โห เป็น